โรงเรียนบ้านส้มป่อยส้มป่อยวิทยาเสริม ขอนำเสนอ Best Practice การยกระดับผลสัมฤทธิ์การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ขั้นพื้นฐาน O-NET ด้วยนวัตกรรม ส้มป่อยโมเดล โรงเรียนบ้านส้มป่อยส้มป่อยวิทยาเสริม ตั้งอยู่ที่หมู่ 11 ตำบลส้มป่อย อำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 2 เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2568 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 185 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 20 คน ภายใต้การบริหารงานโดย นางขวัญตาไพศาล ผู้อำนวยการโรงเรียน การดำเนินการขับเคลื่อน เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ได้มีการนำผลการประเมิน ไปใช้วางแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา วัดและประเมินผลในชั้นเรียน เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรมส้มป่อยโมเดล ภายใต้วงจรคุณภาพ PDCA กระบวนการนิเทศภายใน Treta Supervision Model และรูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ โดยมีแนวทางดังนี้ ด้านการบริหาร โรงเรียนบ้านส้มป่อยส้มป่อยวิทยาเสริม มีการบริหารงานโดยมุ่งสู่ความเป็นเลิศ โดยใช้กลยุทธ์การยกระดับผลสัมฤทธิ์การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET ของโรงเรียน ด้วยนวัตกรรมส้มป่อยโมเดล ที่ทางโรงเรียนได้คิดค้นขึ้น เพื่อให้เกิดการบริหารจัดการโรงเรียนประสบความสำเร็จ พัฒนามาจากกรอบวิสัยทัศน์ พันธกิจเป้าประสงค์ ในการพัฒนาโรงเรียนที่มุ่งเน้นการพัฒนาคุณภาพนักเรียน คุณภาพครู ให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงทางการศึกษา ในศตวรรษที่ 21 โดยได้ผนวกกับกรอบการบริหารจัดการ คุณภาพของวงจรเดมมิง PDCA ซึ่งเป็นแนวคิดการพัฒนาการทำงาน เพื่อควบคุมคุณภาพงาน ให้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และส้มป่อยโมเดล มีแผนผังกรอบแนวคิด ดังนี้ S Strategic Management หมายถึงกระบวนการที่ต่อเนื่อง และมีการทบทวนกระบวนการเวียนไปมาตลอดเวลา เพื่อให้องค์กรโดยรวม สามารถดำรงอยู่ในสิ่งแวดล้อมได้อย่างเหมาะสม O Oneness หมายถึงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันขององค์กร ทั้งทางด้านการบริหาร ทางวิชาการ หรือจัดระเบียบของส่วนต่างๆ ให้เกิดความเป็นหนึ่งเดียว M Morals หมายถึง มีศีลธรรม มีคุณธรรม โดยใช้หลักธรรมาภิบาล ในการบริหารจัดการสถานศึกษา P Participative Management หมายถึงการบริหารแบบมีส่วนร่วม โดยโรงเรียนมีเครือข่ายบวรบ้าน วัด โรงเรียน หน่วยงานราชการและภาคีเครือข่ายที่เข้มแข็ง ในการพัฒนาการจัดการศึกษา O Onwards and Upwards หมายถึง รากฐานเพื่อพัฒนา ส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาในทุกด้าน ในการจัดการศึกษาของโรงเรียน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้เกิดความสมดุลยั่งยืน และพร้อมต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกในศตวรรษที่ 21 I Information Management หมายถึงการบริหารจัดการสารสนเทศ ใช้สารสนเทศเป็นข้อมูลสำคัญ ในการกำหนดนโยบาย และการตัดสินใจ การวางแผนและการดำเนินงาน เข้าใจง่าย สะดวก ด้านการนิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผล โรงเรียนบ้านส้มป่อยส้มป่อยวิทยาเสริม มีกระบวนการนิเทศภายใน โดยใช้ Treta Supervision Model เป็นการนิเทศแบบหลากหลายวิธี เพื่อให้เกิดกระบวนการปฏิบัติงานร่วมกัน ด้วยการช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมกันและกัน ระหว่างผู้ให้การนิเทศ หรือผู้นิเทศ และผู้รับการนิเทศ หรือระหว่างเพื่อนครู เพื่อที่พัฒนาหรือปรับปรุงคุณภาพการจัดการเรียนการศึกษา และการจัดการเรียนการสอนของครู เพื่อให้ได้มาซึ่งประสิทธิผลในการเรียนของนักเรียน ในการขับเคลื่อนการยกระดับผลการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต ให้สูงขึ้นตามเป้าหมายที่วางไว้ ด้านการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ทั้ง 4 สาระ ที่มีการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ได้นำผลการทดสอบมาวิเคราะห์ และดำเนินการดังนี้ 1. คัดกรองนักเรียน และจัดกลุ่มนักเรียนตามระดับความสามารถในการเรียนรู้ 2. เลือกเทคนิคและวิธีสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ตลอดจนสื่อ เครื่องมือวัดและประเมินผล ให้เหมาะสม สอดคล้องกับบริบท และความต้องการของผู้เรียน โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคลเป็นสำคัญ 3. จัดทำแนวทางการพัฒนาผู้เรียน หรือแผนการจัดการเรียนรู้ และจัดหาสื่อนวัตกรรม ตลอดจนแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสม 4. ดำเนินการจัดการเรียนรู้ตามแนวทางการพัฒนาหรือแผนการจัดการเรียนรู้ และมีการเสริมแรง มีบรรยากาศการเรียนรู้เชิงบวก 5. ดำเนินการวัดและประเมินผลเป็นระยะ เพื่อใช้เป็นข้อมูลในการพัฒนาการเรียนการสอน และพัฒนาผู้เรียนต่อไป โดยในแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ ได้กำหนดแนวทางในการพัฒนาดังนี้ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบสุจิปุลิ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ใช้กระบวนการแก้ปัญหา ด้วยวิธีการแบบเปิด Open Approach กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ใช้วิธีการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ 5E และกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ใช้แนวคิด CLT Communicative Language Teaching มาปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และยกระดับผลสัมฤทธิ์การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติต่อไป จากการยกระดับผลสัมฤทธิ์การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ด้วยนวัตกรรมส้มป่อยโมเดล ปรากฏผลงานเป็นที่ประจักษ์ดังนี้ โรงเรียนมีคะแนนเฉลี่ยรวมของการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สูงกว่าคะแนนเฉลี่ยรวมระดับประเทศ ต่อเนื่องกันเป็นปีที่ 10 ตั้งแต่ปีการศึกษา 2558 จนถึงปีการศึกษา 2567 จากการที่โรงเรียนมีผลคะแนนเฉลี่ยรวมของการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สูงกว่าค่าเฉลี่ยรวมระดับประเทศ ต่อเนื่องติดต่อกันเป็นระยะเวลา 5 ปี ตั้งแต่ปีการศึกษา 2558 ถึง 2562 ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัล IQA Award International Quality Assurance Award คือรางวัลสำหรับสถานศึกษาที่มีระบบการบริหาร จัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา เพื่อการประกันคุณภาพการศึกษา และสามารถบริหารจัดการศึกษาได้คุณภาพ จากกระทรวงศึกษาธิการในปีการศึกษา 2562 จากความสำเร็จที่โรงเรียนได้รับ ผ่านการขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรมส้มป่อยโมเดล เราจะยังคงมุ่งมั่น เพื่อพัฒนาการศึกษาไทยให้ก้าวหน้าต่อไป